เร็วเร็ว
เร็วเข้ารีบหนี
เออไปไปไป
โอ้โอ้
เร็วสิ
โอ้
เร็วระวัง
เร็วเร็วเร็ว
เอ๊ะ
เจ้าเทียนทำไงดีล่ะ
อ๋อ โอ้
ทำไง
มาทางนี้
ไอ้โง่
เร็วสิ
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เออ
โอ้ยเขาอ่อนอ๋อ
ไปสิ
คุณหมิง
อ๋อ
คุณหมิงคุณหมิง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คุณหมิง
อ๋อ ขอบคุณนะคะ อุ้ยโทษทีค่ะโอ้ขอโทษนะคะ เออ จะมาจอดทำไม เนาะ
คุณแม่ เฮ้ย คุณแม่ พวกคุณต้องการเงินเท่านั้นอย่าทำอะไรแม่ผมนะ
เจ้าเทียนระวังตัวนะ
หุบปากนะ
อาเหลียนอย่าพูดอะไรอีกเลยอาเหลียน
ฉันบอกให้ดูแลคุณนายให้ดีไม่ใช่เหรอ
พี่ชายคุณอยากได้เงินเท่านั้นนี่นี่พวกเรามีเงินเอาไปสิเอาไปเลย
ใครๆก็บอกว่าลี่เจ้าเทียนกตัญญูเป็นเรื่องจริงซะด้วย
พี่ชายปล่อยผู้หญิงสองคนนี้ไปก่อนได้ไหมรับรองผมจะจ่ายเงินให้
ปล่อยเขาเหรอ จะเอางั้นเหรอได้แกเป็นลูกกตัญญู ฉันจะให้แม่แกอยู่กับแก
เออ
อย่าทำร้ายแม่ผมนะ
ไม่งั้นแล้วก็แกไม่ยอมเชื่อฟังฉันง่ายๆหรอก คนนั้นไปได้แล้วแต่คนนี้ห้ามไป
คุณนาย นายน้อยทำไงดีล่ะคะ
หุบปากนะ
อาเหลียนหนีไปสิอาเหลียน
ยังจะนั่งนิ่งอยู่อีก อย่าลืมนะห้ามแจ้งตำรวจไปสิ
ค่ะ
นี่ ฉันบอกเขาแล้วว่าอย่าแจ้งตำรวจนี่แสดงว่าฉันจริงใจแล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะคุณแม่ ผมยังอยู่นี่
อยู่กับลูกแล้วแม่ไม่กลัวหรอก
อย่าพูดให้เสียเวลาอีกเลย ไปเถอะเร็ว
เบาๆ
ไป เฮ้ย ไป
เบาๆเทียน
เจ้า
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ เบาๆนี่
อยู่เฉยไม่ต้องพูดมากเอารถไป